ศูนย์สถาปัตยกรรมล้านนาคุ้มเจ้าบุรีรัตน์ (มหาอินทร์) คุ้มเจ้าบุรีรัตน์ เป็นอาคารครึ่งปูนครึ่งไม้ บนสูงสองชั้น ชั้นล่างเสาก่ออิฐหนาก่อเป็นรูปโค้งฉาบปูนเรียบมีระเบียงโดยรอบ รูปแบบผสมระหว่างเรือนมะนิลากับสถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียล ซึ่งเป็นรูปแบบที่แพร่หลายในประเทศอาณานิคม ส่วนชั้นบนเป็นไม้มีระเบียงโดยรอบเช่นกัน หลังคาจั่วและหลังคาปั้นหยาคลุมระเบียงโดยรอบเป็นแบบอย่างของสถาปัตยกรรมตะวันตกในเชียงใหม่ยุคแรก สันนิษฐานว่าบริษัทป่าไม้ของชาวอังกฤษ เป็นผู้เข้ามาก่อสร้างให้เจ้าบุรีรัตน์ (มหาอินทร์) เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2432 ถึงพุทธศักราช 2436 อีกทั้งยังเป็นตัวอย่างของงานสถาปัตยกรรม ที่ผสมผสานระหว่างลักษณะพื้นถิ่นและอิทธิพลตะวันตกอย่างลงตัว อีกทั้งยังแสดงออกถึงวิทยาการของการก่ออิฐและการแปรรูปไม้ บ่อน้ำ น้ำบ่อ หมายถึงบ่อน้ำสำหรับดื่มกินหรือใช้ และเนื่องจากน้ำมีความสำคัญต่อชีวิต ซึ่งมีวิธีปฏิบัติในการขุด การสร้าง การใช้ การรักษา ตลอดจนพิธีกรรมตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นอีกด้วย สำหรับทางล้านนา แต่ละท้องที่อาจมีวิธีปฏิบัติแตกต่างกันไปบ้าง แต่ส่วนใหญ่คล้ายคลึงกันโดยทั่วไป ทั้งนี้ในเอกสารโบราณพบว่ามีการเรียกน้ำบ่อว่าน้ำสร้าง และน้ำบ่อสร้างอีกด้วย ตำแหน่งบ่อน้ำหลักตั้งอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอาคาร มีความเป็นมงคลต่อเจ้าของ <coughs> เนื่องจากทำให้มีโชคลาภ และมีชื่อเสียงปรากฏ ปัจจุบันบ่อน้ำภายในศูนย์สถาปัตยกรรมล้านนา คุ้มเจ้าบุรีรัตน์ (มหาอินทร์) ได้มีการบูรณะและปรับปรุงเพื่อให้อยู่ในสภาพที่สวยงาม ซึ่งประกอบด้วยบ่อน้ำโบราณจำนวน2บ่อ คือ บริเวณด้านหน้าอาคาร ซึ่งในอดีตสันนิษฐานว่าใช้สำหรับบริโภคดื่มกินทำอาหาร ของเจ้านายผู้เป็นเจ้าบ้าน ซึ่งเดิมก่อนการบูรณะน้ำบ่อหน้าบ้าน มีฐานสำหรับติดรอกไม้ทั้งสองข้างบ่อ และเป็นหลังคาคลุม เพื่อป้องกันการพัดพาเศษใบไม้ ลงไปสู่น้ำบ่อที่รักษาให้สะอาดอยู่เสมอ บ่อน้ำมีลักษณะพิเศษอีกประการหนึ่งคือ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นต้น และบ่อน้ำบริเวณด้านหลัง1บ่อ สำหรับการอุปโภคและใช้เพื่อการซักล้าง หรือทำความสะอาด และการอุปโภคของผู้อยู่อาศัย เช่น คนใช้และทาส อีกทั้งยังเป็นแหล่งน้ำที่ใช้เพื่อการชำระล้างร่างกาย โดยมีต้อมอาบน้ำ ตั้งอยู่ข้างๆน้ำบ่อด้านหลัง บ้านที่ค่อนข้างลับตา เพื่อใช้สำหรับผู้หญิงที่อาศัยอยู่ภายในคุ้มแห่งนี้ ปั๊มโยกน้ำโบราณ ปั๊มโยกหน้าโรงครัวเป็นปั๊มที่มีอยู่เดิม ในอดีตสันนิษฐานว่าใช้สำหรับการสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้เพื่ออุปโภคและบริโภคภายในคุ้ม ปัจจุบันอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถใช้งานได้ ตั้งอยู่หน้าโรงครัว โดยที่บริเวณลำคันโยกมีตัวอักษรภาษาอังกฤษ บอกรายละเอียดเป็นของบริษัท Myers เมืองแอชแลนด์มลรัฐโอไฮโอ ประเทศสหรัฐอเมริกา ผลิตจากพี่น้องชื่อฟรานซิสแอนด์ฟิลิป ไมเออร์ส เพื่อการสูบน้ำโดยคันโยกแบบใช้มือสองจังหวะขึ้นลง และได้รับการจดทะเบียนสิทธิบัตรเมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2455 รุ่นที่ปรากฏคือโมเดล 2927 เป็นโบราณวัตถุชิ้นสำคัญจากต่างประเทศชิ้นหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ โรงครัว โรงครัวในอดีตมีลักษณะที่ดีคือการแยกไปอีกหลังหนึ่ง โดยจะไม่อยู่ในตัวอาคารคุ้ม เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายและสิ่งรบกวนต่างๆ เช่นอัคคีภัย กลิ่น เสียง ความสกปรกเป็นต้น ตอนบนหลังคาระดับจั่วจะเจาะโปร่งเป็นช่องเพื่อการระบายควันไฟขณะทำครัว โรงครัวเดิมของคุ้มเจ้าบุรีรัตน์ (มหาอินทร์) สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นพร้อมกับตัวอาคาร มีลักษณะเป็นอาคารชั้นเดียวยกพื้นสูง ขนาดใหญ่ ผิดปกติจากโรงครัวอื่นๆ ซึ่งในอดีตใช้สำหรับเป็นสถานที่จัดเตรียมอาหาร เครื่องคาวหวาน เพื่อเลี้ยงผู้ที่อยู่อาศัยในคุ้ม หรือแขกผู้มาเยี่ยมเยือนจำนวนมาก ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าสามารถทำอาหารเลี้ยงผู้คนได้มากกว่า 50 คนตลอด 3 มื้อต่อวัน ห้องจำลองวิถีชีวิตเจ้านายสมัยก่อน ภายในห้องประกอบด้วย เครื่องประกอบเกียรติยศ เครื่องเรือน และเครื่องใช้ต่างๆ เป็นต้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าเยี่ยมชม ได้มีโอกาสเรียนรู้และเข้าใจบริบทวิถีชีวิตของเจ้านายสมัยก่อน ควบคู่ไปกับการจัดแสดงนิทรรศการอื่นๆของศูนย์สถาปัตยกรรมล้านนา